ห็นไหมครับปั๊มไม่ทำงานนะครับ ลูกลอยชี้ลงน้ำหมดแท้ง ซึ่งระดับน้ำจะสูงกว่าท่อดูดนะครับ สูงกว่า
สวัสดีครับ เคสนี้มาดูความเคยชินของลูกค้านะครับ ก็คือหน้างานของลูกค้ามีเหตุการณ์น้ำขาดแท้งบ่อยนะครับ ด้วยเหตุการณ์ ซ่อมท่อท่อแตกนะครับทำถนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือน้ำขาดแท้งบ่อยเกิดการ dry run นะครับ เมื่อ dry run ปั๊มก็ดูดอากาศเข้านะครับ ก็เมื่อก่อนลูกค้าเจอเหตุการณ์นี้ก็คือ เตรียมน้ำ ตั้งไว้บริเวณรอบๆปั๊มนะครับ มีขวดน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ รอบปั๊มก็มีไว้หลายขวดไว้สำหรับ กรอกน้ำนะครับ เวลาน้ำหมดปั๊มจะดูดอากาศเข้าต้องมาล่อน้ำใหม่นะครับ แต่ว่าติดสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้าแล้ว ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปกรอกน้ำอีกนะครับ เพราะว่า ระดับของสวิตช์ลูกลอยจะสูงกว่าท่อดูดของปั๊ม ปั๊มก็จะ ดูดอากาศเข้ามาไม่ได้นะครับ ประโยชน์ของสวิตช์ลูกลอยไม่ใช่แค่ กัน ปั๊มเสียหายเท่านั้นนะครับ ป้องกัน air lock นะครับ เมื่ออากาศไปบล็อกนะครับ เราก็ไม่ต้องมากรอกน้ำใหม่บ่อยๆนะครับ หลังจากติดสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้านะครับ ปั๊มก็ไม่ทำงานเมื่อน้ำหมดแท้งนะครับ ลูกค้าก็มากรอกน้ำและเกิดความกังวลไม่สบายใจนะครับ ก็ค่อนข้างจะ เรียกอะไรครับ มีความไม่สบายใจก็ เป็นกังวลตื่นตระหนกประมาณนี้นะครับ ว่าทำไมปั๊มไม่ทำงานเป็นเพราะอะไร กรอกน้ำแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้เมื่อก่อน เจอเหตุการณ์แบบนี้กรอกน้ำแล้วก็ยังใช้งานได้นะครับ ก็คือน้ำหมดแท้งน้ำยังไม่ถึงระดับที่ลูกลอยสั่งปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มก็เลยไม่ทำงานนะครับเคสนี้ก็ไปดูให้นะครับ หลังจากติดตั้งลูกลอยไปครั้งแรกเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้ครั้งแรกหลังจากติดตั้งก็ไปดูให้เพื่อ จะเป็นอย่างอื่นเพื่อว่าจะไม่ได้เป็นที่ น้ำหมดแท้งแล้วลูกลอยตัดนะครับ ก็ไปดูให้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
เห็นไหมครับปั๊มไม่ทำงานนะครับ ลูกลอยชี้ลงน้ำหมดแท้ง ซึ่งระดับน้ำจะสูงกว่าท่อดูดนะครับ สูงกว่าท่อดูด อากาศก็เข้าไม่ได้ไม่จำเป็นต้องกรอกน้ำหรือล่อน้ำใหม่นะครับ ถ้าติดลูกลอยไฟฟ้ากันน้ำแห้ง ถ้าปั๊มไม่ทำงานก็เลยบอกว่า ให้มาโฟกัสที่ลูกลอย หรือว่า โฟกัสที่น้ำในแท้งก่อนนะครับ นะ ผมชี้ขึ้นมันทำงาน
ปั๊มไม่ทำงาน ไม่ต้องไล่อากาศใหม่นะครับ เพราะว่าใส่ลูกลอยไฟฟ้ากันน้ำแห้งไว้แล้ว ระดับลูกลอยไฟฟ้า จะสูงกว่าท่อทางดูดหรือท่อทางน้ำออกจากแท้งนะครับ ลูกลอยจะสั่งปั๊มหยุดทำงาน ด้วยระดับน้ำที่สูงกว่าท่อดูด เมื่อระดับน้ำสูงกว่าท่อดูด อากาศจะเข้าท่อดูดไม่ได้นะครับ ปั๊มจะดูดอากาศเข้ามาไม่ได้นะครับ จึงไม่จำเป็นต้องมากรอกน้ำใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้
ลูกค้ามากรอกน้ำนะครับ พอกรอกเสร็จปิดฝา จุกกรอกน้ำไม่แน่นนะครับทำให้น้ำรั่วซึมออกมานะครับ เมื่อนานไปนะครับไม่ได้สังเกต น็อตพวกนี้ก็จะเข้าสนิมเมื่อเข้าสนิมก็ เวลาซ่อมบำรุงก็จะซ่อมบำรุงได้ยากนะครับ อาจเจอปัญหาน็อตขาดนะครับทำให้ ใช้เวลาในการซ่อมและเปลืองงบประมาณในการซ่อมอย่างมากนะครับ ครับ เปลืองน้ำเปลืองไฟนะครับถ้าน้ำรั่วแบบนี้นะครับ ครับ อายุการใช้งานของปั๊มจะสั้นลงนะครับ สรุปนะครับ ถ้าปั๊มไม่ทำงานโดยที่เราติดสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้าไว้ในแทงน้ำนะครับ ถ้ามีอาการปั๊มไม่ทำงานให้ขึ้นไปสังเกตน้ำในแท้งก่อนนะครับถ้าน้ำในแท้งไม่มีและ ลูกลอยไฟฟ้าชี้ลงนะครับ หรือเราดึงสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ถ้าลูกลอยชี้ลงแบบนี้นะครับหรือ45องศานะครับชี้ลง45องศาหรือดิ่งลงเลยนะครับ ปั๊มจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าระดับน้ำมันลดลง ถ้าเราดึงออกมาแล้วจับชี้หัวขึ้น แล้วปั๊มทำงาน จับชี้ลงแล้วปั๊มหยุด ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับรอจนกว่า ประปาไหลเข้าแท้งนะครับ หรือถ้ามีระบบปั๊มสูบจากบ่อด้านล่าง ขึ้นบ่อด้านบนนะครับอันนี้ต้องเช็คตัวด้านล่างด้วยว่า มีปัญหา อะไรหรือเปล่านะครับเช่นประปาไม่ไหลเข้าแท้งด้านล่างนะครับคือปั๊มตัวล่างมีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามาดูแล้วมันชี้ขึ้นแบบนี้หรือน้ำเต็มอยู่มันไม่ทำงานอันนี้ ควรจะเรียกช่างนะครับ การกรอกน้ำจะทำก็ต่อเมื่อติดตั้งครั้งแรกนะครับ หรือกรณีที่น้ำหมดแท้งแล้วเติมเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ต้องกรอกใหม่นะครับ เพราะว่าปั๊มมันมีสปริง check valve นะครับแรงดันในแท้ง ไม่สามารถเอาชนะสปริง check valve ได้เข้ามายังเสื้อปั๊ม เราจึงต้องกรอกล่อก่อนนะครับ เพื่อให้ปั๊มสร้างแรงดูดได้นะครับ ส่วนในปั๊มชนิดที่ไม่มีสปริง check valve นะครับเช่น ค่ายสีขาวสีเทานะครับตัวเหลี่ยมจะไม่มีสปริง check valve นะครับ แรงดัน จากแท้งน้ำสามารถ เปิด check valve ขึ้นนะครับ น้ำเข้ามายังเสื้อปั๊มห้องปั๊มได้ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับในปั๊มชนิดที่ไม่มีสปริง check valve นะครับ แต่ชนิดที่มีสปริง check valve บางจังหวะก็สามารถดูดได้เองนะครับโดยที่ไม่ต้องกรอกไม่ต้องล่อนะครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์โอกาสจะเกิดขึ้นได้น้อยนะครับส่วนมากจะได้ล่อนะครับ จะได้กรอกน้ำนะครับ แต่เมื่อจำเป็นต้องกรอกนะครับอย่าลืม ปิดตัวนี้ให้แน่นนะครับ ความเสียหายเกิดขึ้นเปลืองน้ำเปลืองไฟนะครับ เอาตึงๆนะครับอย่าให้รั่วซึมนะครับ ไม่รั่วแล้วครับ ตัว transfer ด้านล่างหยุดทำงานนะครับเนื่องจากน้ำ ด้านล่างหมดมีตัวกันแห้งนะครับ ด้านบนนะครับบริเวณ หน้าต่างตรงนั้นนะครับเป็นห้องปั๊มที่เราไปตรวจเช็คเมื่อสักครู่นะครับ ปั๊มไม่ทำงานนะครับลูกลอยชี้ลงน้ำหมดแท้ง ซึ่งระดับน้ำจะสูงกว่าท่อดูดนะครับ สูงกว่าท่อดูด อากาศก็เข้าไม่ได้ไม่จำเป็นต้องกรอกน้ำหรือล่อน้ำใหม่นะครับ ถ้าติดลูกลอยไฟฟ้ากันน้ำแห้งถ้าปั๊มไม่ทำงานก็เลยบอกว่า ให้มาโฟกัสที่ลูกลอย หรือว่า โฟกัสที่น้ำในแท้งก่อนนะครับ นะ ผมชี้ขึ้นมันทำงาน ไม่เป็นไรครับปรึกษากันได้ครับ โอเคครับน้ำหมด ไม่แน่ใจประปาไหลเบาหรือประปาไม่ไหลครับก่อนหน้านี้ ขาดความ balance นะครับ
ครับก็ประมาณนี้นะครับสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้ามีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะครับ ถ้าไม่เจอปัญหา กับตัวเองนะครับไม่เจอปัญหากับหน้างานตนเองก็อาจจะยังไม่เห็นประโยชน์ตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็จะมั่นใจนะครับว่าน้ำไม่เคยหมดแท้งประมาณนี้เนาะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องติดนะครับแต่ว่าการป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งเกิดน้ำหมดแท้งแห้งแท้งขึ้นมาก็อาจจะสร้างปัญหาได้นะครับครับผม ส่วนมากนะครับก็จะมั่นใจในสต็อกมั่นใจใน เขตของเรานะครับสต็อกของเราว่าประปามันไหลดีประปาไม่เคยหมดแท้งนะครับสต็อกเราเยอะน้ำอาจจะไม่เคยหมดไม่หมดง่ายๆแน่นอนตั้งแต่อยู่มาไม่เคยน้ำหมดแท้งก็เลย ไม่มีความจำเป็นต้องติดนะครับแต่ว่าหน้างานที่มีสุ่มเสี่ยง มีการสุ่มเสี่ยงว่าน้ำจะหมดแท้ง ก็อาจจะป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่านะครับก็คือเป็นการป้องกัน ไว้ก่อนนะครับ ถึงจะหมดหรือไม่หมดนะครับก็กันไว้ก่อนกันดีกว่าแก้ประมาณนี้ครับโดยเฉพาะหอพัก หรือหน้างานที่ประปา ไม่ค่อยดีไหลไม่ค่อยดีเดี๋ยวซ่อมท่อเดี๋ยวไหลอ่อนเดี๋ยวขึ้นแท้งไม่ได้นะครับ ก็กันไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ โดยเฉพาะสต็อกในแท้งน้อยๆนะครับสต็อก น้ำไม่กี่ลิตรไม่กี่ร้อยลิตรไม่กี่พันลิตรนะครับแต่ว่าการใช้งานเยอะแต่ว่าสต็อกมีถังเดียวมีแท้งเดียวประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เยอะกว่าการเติมเข้าประมาณนี้นะครับก็อาจจะ เกิด dry run ครับเกิดอากาศบล็อกเกิดปัญหาต้องมาไล่อากาศต้องมาล่อน้ำอยู่บ่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ